นี่คือตำนานแห่งซูโม่สำอางแห่งเมืองไทยพี่ตู้จัดพงศ์สุรัตน์สวัสดีครับขอเสียงดังๆเลยฮะ ครับครับ พี่ตู้ครับพี่ตู้ครับคือบันไดมันอยู่อีกถัดไปอีกนิดหนึ่งครับผม
ไกลมากครับบันได
ครับ
จริงๆอยากขึ้นตรงนี้ด้วย
อ๋อมันติดมอนิเตอร์
หรือว่าไปเล่นตรงที่พี่นั่งอยู่เลยเนี่ยสะดวกสุดเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
พี่ตู้จัดพงศ์สุรัตน์สวัสดีครับ
อ๋อถอดเสื้อให้พี่ครับ
อ๋อ นี่ พี่ตู้ก็เปลี่ยนเสื้อเป็นแกรนด์สปอร์ตเช่นเดียวกัน ว้าวนี่ฮะมอบเสื้อสามารถกันข้างบนเวทีนี้เลยนะครับ
พี่ตู้จะเอากางเกงด้วยไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
เดี๋ยวเสียเวลา
พี่ตู้ ตัวนี้เข้าแล้วครับโอเคแล้ว
ผมใส่ตัวนี้เพื่อพี่สุโดยเฉพาะนะครับพี่สุชาดา เรียนท่านผู้มีเกียรติอย่างนี้ครับน้องๆ พี่กับแกรนด์สปอร์ต แกรนด์สปอร์ตนะครับสปอร์ตกีฬาไม่ใช่สปอร์ต
ครับ ครับผมสปอตนั่นอ๋อ
ใช่ไหมแกรนด์สปอร์ต
เป็นอีกจุดหนึ่งครับ
กีฬาที่ยิ่งใหญ่
ครับผม
แกรนด์สปอร์ตกับพี่ผูกพันตั้งแต่พี่อยู่จุฬานะครับมีอะไรก็ไปกวนพี่สุชาดาเสมอมา เพิ่งมารู้วันนี้ว่าพี่ทรงน้องทรงเนี่ยเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วก็ เลยต้องขอมาขึ้นเวทีนี้
โอ้
เพราะเขาบอกว่าพี่สุจะมาด้วย
ครับ
ท่านนั่งอยู่ตรงนั้น
โอ้พี่สุโชว์ตัวหน่อยฮะ
อยู่ไหนฮะพี่สุฮะ ไปเข้าห้องน้ำครับ
อะไรนะฮะ
ท่าน
อ๋อเอาไม่เป็นไรไม่มีปัญหาคอนเสิร์ตเรากันเองทุกคนครับไปห้องน้ำกัน
ครับผม คุยตั้งนานไปเข้าห้องน้ำฮะ
ยังไงเราต้องเห็นพี่สุฮะเราต้องเห็นให้ได้พี่ตู้ครับ
อยู่แถวตรงกลางตรงนั้นแต่ว่า
อ๋อครับผม
อยู่แถวตรงกลาง
ท่านยืนไม่ถนัดเพราะว่าขาข้างขวา
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขาขาดแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาเป็นไม่ถนัดก็พอครับพี่ตู้ครับ
คืองานแรกเลยนะที่พี่ได้รับเกียรติจากรัฐบาลพี่จำไม่รู้ว่าใคร ไอ้หาไหนเป็นนายกเดี๋ยว
ครับ
วิ่งเฉลิมพระเกียรติที่สะพานแขวนขณะที่สะพานยังไม่เปิดนะฮะ
ฮะ
พี่มารบกวนแกรนด์สปอร์ตเนี่ย
ครับ
ได้ชุดทั้งหมดไปให้ดาราไป ถ่ายทำการ วิ่งเชิญชวนเนี่ย
อืมครับ
แม่งไม่คืนชุดเลยสักคนเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เขาเอากลับบ้านไปซักให้หรือเปล่าครับพี่ตู้ครับ
ฮะซักแล้วก็ใส่ต่อเองแล้วก็ไม่เกิด
อ๋อโอเคครับ
เลยแกรนด์สปอร์ตเลยศูนย์ไปเลย ชุดแล้วชุดตอนนั้นดีมากด้วย
เออ ครับผม
วันนี้ก็อีกเช่นกันแหละ แต่น้องได้มาก่อนนี่ใช่ไหมน้องบอยน้องบอมน้องเบิ้ลเนี่ยไปที่ร้าน
ครับ เมื่อวานพี่ตู้ใช่ฮะ
ใช่ไหมว่าให้ใช่ไหม
พี่ตู้คือเราก็จะกลับไปซักเหมือนกันอย่างนี้แหละครับ
ชุดครับ ชุดก็แพงมากครับ
ครับผม
แล้วก็ควรจะคืนเขา
โอเคครับ
พี่โทรไปหาน้องทรงบอกว่าขอขึ้นเวทีแล้วขอชุดด้วย
ครับ
น้องทรงตอบสุภาพมาก
ครับ
ผมเตรียมให้ไม่ทันนะครับพี่ตู้มันแพง
อ๋อ
เขารู้ประวัติพี่
อ้าวแล้วฮะ
เขาจำได้
โอ้
ที่ซวยกว่าแกรนด์สปอร์ตคือรองเท้าไนกี้ทั้งหมดครับ
ครับ อ๋อ
ใส่ขึ้นวิ่งแล้วก็ไปกับดาราหมดเลย
ไปกับทั้งนั้นหมดเลยโอ้โห
วงการบันเทิงไทยคบไม่ได้ครับ เราต้องยืนเล่นหรือนั่งเล่นครับน้องบอม
นั่งเล่นดีกว่านะครับพี่ตู้ครับ
นั่งก็ได้ครับพี่ตู้ครับ
พี่ตู้จะเล่นกีตาร์ด้วยไหมครับหรือว่ายืนร้องอย่างเดียว
เล่นเถอะครับ
พี่ทำตามคำสั่งน้องทุกอย่างพี่ยินดี
บอยลอง
ครับ
อ๋องั้น
ให้ทำอะไรได้หมด
บอยลองดู
เอางี้ก่อนพี่ตู้ครับเรา ยืนนั่งครึ่งแล้วอีกครึ่งเพลงเรายืน
ยืน
โอเคไหมฮะโอเคครับ
เอาแบบเดินสวนกันอ้อม
มาพอแล้วครับพี่ตู้
เข้าห้องน้ำชักโครก
พอแล้วพอแล้ว
นะ
เราพอครับเราพอครับครับเราไม่ต้องไขว้แล้วฮะ
เชิญพี่สงมาคอรัสด้วยกันหน่อยพี่สงมาเป็นเจ้าบ้านหน่อยครับ
เชิญพี่สงติพฤกษ์ชอุ่มด้วยปรบมืออีกทีนะฮะมาแจกพี่ตู้ด้วยพี่สง
สวัสดีพี่ตู้ครับ
บอมจะยืนเหรอ นั่งเหรอ
แต่ว่ามันเก้าอี้ไม่ครบ นั่งไว้ก่อน
ก็เอาเก้าอี้ให้นั่ง
ครับพี่ตู้ครับพี่ตู้ครับเจ้าของคอนเสิร์ตมาครับ
ได้ครับพี่ตู้
สวัสดีครับพี่ตู้ครับ เดี๋ยวรอพี่สุมาพี่ตู้ต้องพูดใหม่ทั้งหมดนะครับ
ไม่ใช่
ตกลงพี่ไม่ผิดใช่ไหมซองเป็นเจ้าของ
เปล่าครับ
เอาชิบหาย ยังไง ใช่เนี่ย
พูดไปซะเต็มเหนียวเลยนะครับ
เขายังไม่ให้ครับ
อ๋อ
อ๋อยังไม่ให้ฮะ
ครับคือ
แต่สมัยนั้นพี่ไม่เจอน้อง
คือเป็นเจ้าของอย่างไม่เป็นทางการอะไรแบบนี้
ทางการ
อ๋อโอเคเข้าใจ
โอเคโอเค
ผมก็เลยต้องมาร้องเพลงก่อนไง ร้องเพลงรอไปก่อน
ผมสามคนพี่น้องกับพี่ตู้จากบนสวัสดีนี่จะมีเพลงที่ร้องด้วยกันอยู่หนึ่งเพลงเป็นเพลงสากลที่เราสามคนจะประสานแล้วก็พี่ตู้จะร้องนะครับแล้วเราก็เคยร้องร่วมกับพี่สง
ในรายการของสินเจริญ
ในการถ่ายรายการแต่เล่นร้องกันแบบเล่นๆนะครับวันนี้ถือว่าขึ้นเวทีจริงจังเอาละครั้งแรกที่ร้องร่วมกันเป็นเรื่องเป็นราวปรบมือให้เพลงนี้กันเลยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับ น้องทรงรู้จักเพลงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมตามมาครับพี่ตู้
ไอ้โซตาม
เฮ้ยน่าเกลียด
ผมตามเอา
ใช่เพลงมันเป็นเพลงของรอยออไบซันใช่ไหมฮะพี่สงนี่เกิดในยุคนิวจิ๋ว
ผมว่าทุกท่านร้องได้แน่นอน
ท่าน
โอเคไหมโอเคฮะ
ได้แน่นอน
ก็ให้เขาร้องเลยเราก็ไม่ต้องสิ
ไม่ต้องหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคนดูร้องได้เขาจะได้ร้องตามเราพี่ตู้ครับ
เราร้องก่อนเราร้องก่อน เราร้องก่อน
โอเค
Dum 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 be do ah. Oh yeah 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 yeah. Oh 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 ah. Only the lonely, only the lonely.
Only the lonely
Dum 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 be do ah.
know the way I feel tonight.
Yeah, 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 yeah.
Only the lonely
Dum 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 be doo
know this feeling ain't right.
Dum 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 be doo.
There goes my baby.
Dum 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 dum.
There goes my heart.
Dum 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 dum.
They're gone forever.
Dum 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 dum.
So far apart.
Dum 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 dum.
Only the lonely know why I cry. Only the lonely.
Dum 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 be doo.
มันช้าไปนิดหนึ่งครับเร่งกันหน่อย
Ooh, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh.
เร็วเร็วไปนิดหนึ่งฮะช้าลงมาอีกนิดหนึ่ง
Only the lonely,
กำลังดีนะ Only the lonely, the lonely
only the lonely. Dum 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 be doo.
know the heartaches I've been through.
Ooh, yeah, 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 yeah.
Only the lonely
Dum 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 be doo.
know I cry, cry for you.
Dum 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 be doo.
Maybe tomorrow
Dum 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 dum.
a new romance,
Dum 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 dum.
no more sorrow.
Dum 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 dum.
เฮ้ย มันสูงอะ สูงจังเลยอะ
คีย์มันไปอย่างนี้ครับพี่ตู้ครับ
But that's the chance
Dum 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 dum.
you
อีกนิดหนึ่งครับพี่ตู้ครับ
don't is you lonely heartbreak, only the lonely.
Dum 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 be doo.
พี่ตู้จักรพงศ์สุวัสดิ์สวัสดีครับ
พี่ตู้ครับจตุพงศ์ครับ ขอบคุณมากครับพี่ตู้ครับ
พี่ได้ร่วมร้องเพลงกับน้องทรงแล้วเพราะเดิมในคิวพี่เป็นคนเดียวที่ไม่มีสิทธิ์ร้องกับเขาอ่ะ
ได้ร้องครับพี่
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณพี่ตู้ครับ ที่ให้เกียรติมาในเวทีคอนเสิร์ตผมด้วยครับ
อ๋อ อยากออกอัลบั้มร่วมด้วยครั้งหน้าได้ไหม
โอ้
ได้เลยพี่แต่
พี่อายุเกินไหม
ว้าว
พี่เพิ่ง63
โอ้ไม่เลย
อายุไม่ใช่ปัญหาครับพี่
เป็นปัญหาสำหรับพี่
ครับ โอ้
น้องทรงปีนี้เท่าไหร่
เปล่า ผมเหรอครับ48ครับ
ว้าว
น้องๆดูไว้นะครับ48ยังดูหุ่นไม่มีพุง
ใช่
รักษาเนื้อรักษาตัวน้องบอม นะครับ
พี่ทรงนี่48ไม่น่าเชื่อไปบอกใครก็ไม่เชื่อนึกว่า 7ครับ
ต่างกันนิดเดียว
ครับผม
49 บ้างก็ได้
อ๋อครับผม ฮะ
อยู่แกรนด์สปอร์ต
ครับ
ครับ
เล่นกีฬาครับ
ผม
ครับ
ออกกำลังคนนี้เซียนหมากรุก
ครับ
อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยว
<laughs> พี่ตู้ครับมันออกกำลังออกกำลัง
อ๋อมันบางทีมันใช้กำลังภายในไง
โขกแรง
อ๋อ
อ๋อ
ๆแรงๆ
ได้กล้าม
โคกแบบนี้แรงๆอย่างนี้ฮะ
ใช้อารมณ์ใช่ไหมใช้อารมณ์
นะฮะแล้วแขนจะใหญ่
ครับ
น้องซองทำไมไม่เล่นดนตรีพี่นิดนึงฮะเขาอยู่ในเนี่ยเขาไม่เล่นดนตรีหรือเล่น
ฮะ
ผมเรียนอิเล็กโทนมาครับ
นะฮะ
ครับแต่ว่าร้องเพลงดีกว่าครับขี้เกียจแบกเครื่องครับ
อ๋อไปไหนก็ขี้เกียจแบกอิเล็กโทนไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับคนเล่นกีตาร์ก็ต้องแบกกีตาร์ไปคนเล่นคีย์บอร์ดก็แบกคีย์บอร์ดผมไม่ต้องพกอะไร
ใช่ครับ ครับ
พี่
อ๋อ
นี่
สงสัยว่าคนเล่นโปงลางมันถึงทำยังไง
<laughs> ก็ต้องยกไหยกอะไรไปอ่ะพี่
หนักชีวิต
พวกนี้เขาเตรียมไว้ให้พี่ทรงพี่ตู้
เนี่ย น้องเล่นกลองเนี่ยน้องไป
มือกลองไง
เขาต้องขนหมดเลย
ไหนน้องสะพายเหรอขนหมดก็ต้องโกนทิ้งหมดเอาก็
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่
ยุ่งไม่
ขนหมายถึงว่าขนไปหมายถึงว่ายกของไปขนไปอย่างนี้ครับพี่ตู้ฮะ
ต้องยกไป
นะครับ
มีใครถูกใจแสดงว่าหมดแล้ว
เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดตอนเดินไขว้กับพี่ทรงไปโทษนะฮะข้างหลังพี่อ๋ออยู่ด้วยใช่ไหมพี่อ๋ออินคาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
พี่อ๋อจ๋าอยู่ตรงไหนไฟจับให้ผมหน่อยฮะ
ที่เราเดินข้ามหัวกันไปอ่ะ
ใช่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 
เฉียดเถอะฮะ
พี่อ๋อยืน
บนเลยฮะบน
ปรบมือให้หน่อยนะฮะอยู่
ได้ฮะ
ฮะเรา
พี่
ข้างหลัง
ไม่เห็นนะเราไม่เห็น
อ๋ออยู่
ด้วยฮะ อ๋อครับผมอ๋อครับ
อ๋อพี่อ๋อ
สปอตไลท์มันไม่สามารถ
แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือมีใบเขียนไว้ว่า
ต้อง
ครับ
MCT ดูแลลิขสิทธิ์เพลงให้คอนเสิร์ตนี้
อ๋อใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราร้องหยุดตรงนี้ที่เธอได้แล้วฮะ
ฮะไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้
บอย
อ๋อเหรอครับ
ให้เจ้าของเพลงมาคุยดีไหม
อ๋อโอเคครับ
พี่จะขออนุญาตกราบลาตรงนี้เลยนะครับ
กลับไป
เดี๋ยว
พี่ตู้ไปเลยอะฮะ
ต้องไปหอประชุม
ไปไหนอะ
โน้นต่อ
โอเคงั้นเราลาพร้อมพี่ตู้ด้วยเนาะขอบคุณพี่
ไปแล้ว
ขอบคุณ
ทรงพี่
พี่
ครับ
สินครับ
สองขอบคุณ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ตู้ขอบคุณพี่น้องสินเจริญครับบอมเบิลบอยนะครับพี่ตู้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
มากครับพี่
ยินดีครับเป็นเกียรติ
เป็นครั้งแรกที่ได้รับรอยจูบจากพี่ตู้
Only the lonely know the way I feel tonight. Only the lonely.